คุณกำลังมองหาร้านเติมเกมใช่ไหม Richman Shop เติมถูกกว่าเติมเอง ปลอดภัยใช้แค่ UID สุดสะดวกไม่ว่าเติมในเว็บหรือแอดไลน์และยังรับ coin ลดได้สูงสุด 25%อีกทั้งผ่อนชำระได้ 10 เดือน และมีบริการเติมเกมอื่นอีกเพียบพร้อมบริการ 24 ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ผ่อนได้ มีเงินคืน คุ้มขนาดนี้ที่ Richman Shop คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดมาจาก leak อาจมีการคลาดเคลื่อนหรือการเปลี่ยนแปลง ผู้รับชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการวางแผนในการกดกาชาตู้ต่อไป สวัสดีครับ กลับมาพบกับ SpaceUnicorn กันอีกแล้วนะครับ และเนื่องด้วยวันที่ 25 กันยายนนะครับ ก็คือวันพุธหน้าเนี่ย ตัว patch 1.2 เขาจะอัปเดตเข้าเกมให้เราได้เล่นกันแล้วนะครับ และเมื่อเกมอัปเดต patch ใหม่เข้ามาตู้ใหม่ก็เข้ามานะครับ และตู้ใหม่ที่เข้ามาใน patch 1.2 เนี่ยก็คือตู้ของ Caesar นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตว่าตัวละครแล้วก็อาวุธประจำตัวของ Caesar แล้วก็ Burnice เขาเนี่ยปรับเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่อ้างอิงจาก leak ล่าสุดนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะไม่เปลี่ยนแล้วแหละนะครับ ถ้าเปลี่ยนก็เปลี่ยนนิดนึงหรือเปลี่ยนนิดหน่อยอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาจาก leak นะ แล้วก็มันยังสามารถเปลี่ยนแปลงได้อยู่นะครับ ถ้าหากว่าตัวละครเนี่ยมันยังไม่ได้เข้าเซิร์ฟหลักนะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปเริ่มเนื้อหากันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ SpaceUnicorn ก็อยากรบกวนเพื่อนๆช่วยกันกด Subscribe ให้กับ SpaceUnicorn หน่อยนะครับ ซึ่งตอนเนี้ยขาดอีกแค่ 400 กว่า sub เท่านั้นนะครับ SpaceUnicorn ก็จะถึง 1,000 Subscribe แล้ว ใครที่กด Subscribe ให้กับ SpaceUnicorn แล้ว SpaceUnicorn ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดแล้วคิดว่ากำลังจะกดนะครับ ก็กดได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุน SpaceUnicorn ไปด้วยนะครับ เรามาดูกันที่ Caesar นะครับว่าเขาเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เพราะว่าเขาจะเข้ามาในวันที่ 25 นี้แล้วเข้ามาเป็นตู้แรกเนาะซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเรื่องชื่อ skill ชื่อความสามารถพวกเนี่ยเปลี่ยนหมดเลยนะครับ แล้วก็มีความสามารถของเขาที่เปลี่ยนไปบ้างนิดหน่อยนะครับ หลักๆ แล้วยังเปลี่ยนไม่เยอะเท่า Burnice นะครับ โดยที่เรามาเริ่มกันที่ passive หลักของ Caesar นะครับเมื่อ Caesar ใช้ skill EX skill ต่อเนื่อง ulti หรือ skill EX ด้วยวิธี Retaliation ซึ่ง Retaliation เนี่ยแปลว่าการตอบโต้นะครับ ผมเข้าใจว่าเป็นการกด skill เพื่อตอบโต้ศัตรูนะครับ จะแจกโล่ที่ใช้รวมกันทั้งทีมนะ โดยที่ความหนาของโล่เนี่ยจะเท่ากับ 1,400% ของ Impact ของตัวเองนะครับ แล้วก็บวกเข้าไปอีก 1,400 แต้ม เป็นระยะเวลา 90 วิเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งคนที่มีโล่เนี่ยจะได้รับการต้านทานการขัดจังหวะ และได้ Attack 1,000 แต้ม เมื่อโล่หายเนี่ยจะมีระยะเวลา buff อยู่ต่ออีก 5 วินะครับ หลักๆที่เปลี่ยนไปของ Passive นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการแจกโล่ครับ แล้วก็เขาได้ความสามารถ buff ขึ้นมาก็คือการที่เขาแจก Attack 1,000 แต้ม ให้กับตัวที่มีโล่ ซึ่งเยอะมากๆ แจกเยอะมากสมแล้วที่เป็นหัวหน้าของลูซี่ แจกเยอะกว่าลูซี่อีกนะครับ ในการปรับตรงนี้ผมว่ามันทำให้ Caesar เนี่ยโหดขึ้นมากๆเลยนะ เพราะว่าบวก Attack ตั้ง 1,000 1,000 เลยนะครับ เยอะมากๆเลย ซึ่งกว่าเราจะหา Attack ได้ 1,000 เนี่ย เราก็เหนื่อยกันแทบแย่อยู่แล้วนะครับ มันทำให้เสริม damage ได้ ไม่ว่าจะเป็นตัวที่ใช้ Anomaly หรือว่าเป็นตัวที่ใช้คีนะครับ เสริมได้หมดเลยไปได้หมดทุกทีมของจริงเลย ความสามารถเพิ่มเติมครับ เมื่อมีตัวละครในทีมทำ support ตั้งรับ หรือว่ามาจาก Son of Calydon นะ เมื่อ Caesar ใช้งาน Perfect Block Retaliation Support ตั้งรับ หรือใช้ Dead End Dead End คือการกดโจมตีค้างครับ แล้วตัวของเขาเนี่ยก็จะปั่นโล่และดูดมอนเข้ามา ซึ่งตัวเนี้ยจะใช้แต้ม support 1 แต้มนะครับ ในการกดโจมตีค้าง จะได้ debuff ศัตรูในระยะ 7 เมตร และทั้งทีมจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 25% นาน 30 วิ เท่าที่เราเห็นนะครับ ความสามารถเพิ่มเติมเนี่ยเขาก็ได้ buff อีกแล้ว ทั้งระยะศัตรูที่ถูก debuff แล้วก็ระยะเวลา debuff ที่เพิ่มขึ้นอีก 10 วิเลยก็เพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับ ในส่วนของการโจมตีปกตินะครับ การโจมตีปกติธรรมดาก็จะเพิ่มจาก 5 ขั้นเป็น 6 ขั้น ส่วนการกดค้างเนี่ยจะเปลี่ยนไปเลยครับ ก็คือการกดค้างเนี่ยจะใช้ Assist Point 1 แต้มปาโล่ไปหมุนรอบตัวนะครับ แล้วก็ดูดมอนเข้ามาตัวเนี่ยดีมากๆเลยนะ ผมมองว่าเป็นการ buff นะ แล้วระหว่างที่ใช้ท่าเนี่ยตัว Caesar ก็เป็นอมตะด้วยครับ มาที่ skill ครับ skill จะกดได้ 2 ครั้งทำ damage กายภาพใส่ศัตรูครับ เมื่ออยู่ในท่าตั้งรับเนี่ยจะได้รับ damage ลดลง 40%และถ้าหากว่าเกิด Perfect Block นะครับ จะป้องกันความเสียหายและปล่อย skill ครั้งที่ 2 อัตโนมัติครับ ส่วนของ skill ครั้งที่2เนี่ยก็จะทำ damage กายภาพเหมือนกัน แต่ว่าถ้าครั้งที่1เนี่ยทำ Perfect Block หรือ Retaliation แล้วเนี่ยจะทำให้ครั้งที่2เนี่ยเป็นอมตะครับ แต่ว่าถ้าไม่ได้เป็น Perfect Block หรือว่าทำ Retaliation เนี่ยจะได้รับการต้านทานการชะงักแทนครับ ในส่วนของ skill ผมมองว่าปรับมาให้ใช้งานง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยจะแบ่งเป็นขั้น 1 ขั้น 2 แล้วก็มี finishing move ซึ่งตอนนี้ปรับเหลือแค่ครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 เท่านั้นนะครับ ซึ่งผมมองว่าโอเคเลยครับ skill EX ครับ ก็จะกดได้ 2 ครั้งเหมือนกันทำ damage กายภาพใส่ศัตรู และเมื่อทำให้ศัตรูชะงัก หรือทำให้เกิด Perfect Block ครับ จะป้องกันความเสียหายและกด skill ครั้งที่ 2 ได้โดยที่จะทำให้เกิด Retaliation เลย และไม่ใช้พลังงานระหว่างที่ใช้ท่านี้จะเป็นอมตะครับ และสิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นมาก็คือ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Stand Switch ครับ เมื่อ Caesar เนี่ยใช้ Perfect Block Retaliation หรือ Support ตั้งรับครับ จะได้ค่า Impact เพิ่มขึ้น 20%เป็นระยะเวลานาน 3 วิครับ ในส่วนของการพุ่งโจมตีนะครับ จริงๆก็มันก็เหมือนเดิมนั่นแหละครับ แต่แค่ว่าเปลี่ยน wording เปลี่ยนชื่อ skill ใหม่ เปลี่ยนอะไรใหม่อย่างเงี้ยนิดหน่อยนะครับ ก็คือจะพุ่งโจมตีทำ damage กายภาพระหว่างนั้นเนี่ยจะลด damage ที่ได้รับลง 40%และเมื่อศัตรูโจมตีจะบล็อกด้วยโล่และผลักศัตรูครับ ถ้ากด skill หรือ skill EX จะทำให้เกิด Retaliation และใช้ skill ครั้งที่ 2 โดยทันทีครับ ในส่วนของ skill ต่อเนื่องเนี่ยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยครับ ก็โจมตีเป็นวงกว้างทำ damage กายภาพครับ ส่วน ulti เนี่ยนอกจากปาโล่ไปปั่นและโจมตีเป็นวงกว้างแล้วทำ damage กายภาพแล้วนะครับ เมื่อโจมตีถูกโล่ศัตรูค่า DEF จะเพิ่มขึ้น 100%ครับ มาที่ประจำตัวของ Caesar ครับ เขาจะเพิ่ม Impact ให้ 18%และ option ของเขาเนี่ยผู้ใช้จะมอบโล่เพิ่มขึ้น 30%เมื่อตัวละครในทีมทำให้เกิด Interrupt หรือหลบหลีกสมบูรณ์ ทั้งทีมจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 18%และค่า DEF เพิ่มขึ้น 12%นาน 20 วิครับ เมื่อเกิดซ้ำจะ refresh เวลาและเอฟเฟกชื่อเดียวกันจะไม่ทับซ้อนกันครับ โดยที่ตัวนี้ผมมองว่าค่อนข้างจะดีเลยนะครับ ประจำตัวเนี่ยเขาได้ Impact ได้ stun เร็วแล้ว เขาก็ยังได้โล่หนาขึ้นอีกนะครับ แล้วก็ได้ buff ความเสียหายเพิ่มขึ้นทั้งทีม แล้วก็ buff ค่า DEF เพิ่มขึ้นอีกตั้ง 20 วิเลยนะครับ ในส่วนของทีมก็เหมือนเดิมเลยครับ เหมือนกับที่ผมได้พูดไปครั้งที่แล้วเลยก็คือเขาเนี่ยไปได้ทุกทีมเลย เพราะว่าเขามีทั้งโล่ โล่ก็หนา โล่นาน และ stun มอนก็ไวอีก มี debuff อีก รวบมอนก็ได้อีก และที่สำคัญครับความสามารถเพิ่มเติมของเขาเนี่ยเปิดใช้งานง่ายมาก แค่มีตัวในทีมทำ support ตั้งรับก็ได้แล้วครับ หรือเขาจะทำ support ตั้งรับเองก็ได้เหมือนกัน แล้วก็มาที่ Burnice นะ ตัว Burnice เนี่ยเปลี่ยนความสามารถไปค่อนข้างจะเยอะมากแบบมากๆเลยนะครับ แล้วตัวเขาก็เปลี่ยนชื่อ skill ไปเยอะอีกนะครับ ซึ่งผมจะขอไม่พูดถึง skill เก่าแล้วก็ความสามารถเก่าของเขาแล้วกันนะครับ ขออนุญาตพูดถึง skill ใหม่แล้วก็ความสามารถใหม่ที่เขาถูกปรับไปแล้วแล้วกันนะครับ โดยที่ passive หลักของ Burnice ครับ เขาจะใช้พลังงานเพื่อสะสมค่า heat สูงสุดที่ 100 โดยที่พลังงาน 1 แต้มจะได้ค่า heat ที่ 1.4 ครับ และเมื่อสะสมได้ 50 heat แล้วเนี่ย Burnice จะเข้าสู่สถานะ Nitro Fuel Cocktail ครับ จนกว่าที่ heat จะหมด และเมื่อเริ่มการต่อสู้ Burnice เนี่ยจะมีค่า heat 100 แต้มทันทีครับ เอาจริงๆตัว passive เนี่ยเหมือนโดน nerf ไปนิดนึงนะ ให้เก็บพลังงานช้ากว่าเดิมนิดเดียวก็นิดเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คงไม่ส่งผลอะไรมาก แต่เขายังสามารถเก็บพลังงานได้จากวิธีอื่นด้วยนะ มาที่สถานะ Nitro Fuel Cocktail กันนะครับ ในสถานะเนี่ย Burnice จะโจมตีปกติใช้ skill EX skill ต่อเนื่องและ ulti จะแปะสถานะ Scorch ใส่ศัตรูจนกว่าจะออกจาก Nitro Fuel Cocktail เมื่อโจมตีศัตรูที่มี Scorch อยู่เนี่ยจะทำให้เกิด Afterburn ซึ่ง Afterburn เนี่ยจะใช้ 8 Heat เพื่อสร้าง damage ไฟ 350% ของ Burnice เยอะมากๆครับ และจะสะสมไฟ Attribute Anomaly โดยที่จะเกิดขึ้นได้ทุก 1.5 วิ และที่เพิ่มเข้ามาครับ ทุกความชำนาญ Anomaly 10 แต้ม จะเพิ่ม damage ให้ Afterburn ได้ 1% ซึ่งจะเพิ่มได้สูงสุด 30% ของ damage Afterburn และ damage ของ Afterburn เนี่ยจะถูกนับเป็นการโจมตี support นะครับ ตรงนี้ผมก็มองว่ามันก็ buff ขึ้นมาให้ Afterburn เนี่ยมันแรงขึ้นมากๆเลยจาก 150% เป็น 350% แล้วเรายังสามารถ buff ความแรงของ Afterburn เพิ่มไปอีก 30% ได้อีก ซึ่งผมมองว่า damage ไฟที่เสียไป 15% เนี่ยไม่มีปัญหาครับ ตัวนี้แรงมากๆ ความสามารถเพิ่มเติมของ Burnice เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปจากเดิมนิดเดียวเองครับ จะเปิดใช้ก็ต่อเมื่อมีตัวละครสาย Anomaly หรือว่าตัวละครที่มาจาก Son of Calydon นะครับ เมื่อ Burnice ใช้การโจมตีปกติในสถานะ Nitro Fuel Cocktail หรือ skill EX หรือ Afterburn ถูกศัตรูนะครับ จะสะสมไฟ Attribute Anomaly เพิ่มขึ้น 65% ตรงนี้ก็จะทำให้ตัว Burnice เนี่ยแปะธาตุได้ไวขึ้นนะครับ และถ้ามีตัวละครในทีมแปะ burn ใส่ศัตรูนะ ระยะเวลาของเอฟเฟกต์จะเพิ่มขึ้นอีก 3 วิ การโจมตีปกติครับ การโจมตีปกติธรรมดาเนี่ยไม่มีอะไร โจมตี 5 ครั้งทำ damage กายภาพแล้วก็ damage ไฟครับ แต่ที่เปลี่ยนไปเนี่ยคือในโหมด Nitro Fuel Cocktail ซึ่งถ้ากดค้างเนี่ยจะหมุนทำ damage ไฟรอบตัว และถ้าหากว่าเรากดค้างไว้เนี่ยจะเพิ่มระยะเวลา และจะเปิดใช้ได้ก็ต่อเมื่อมีค่า heat 20 แต้มครับ จะได้รับการต้านทานการขัดจังหวะ และถ้าหากว่าเรากด skill EX เมื่อจบการโจมตีจะเชื่อมต่อไปยังการใช้ skill แบบ 2 หัวพ่นเลยครับ ในส่วนของ skill ครับไม่มีอะไรเปลี่ยน เปลี่ยนแค่ชื่อ skill เฉยๆ Burnice ก็จะยิงไฟไปทำ damage ไฟข้างหน้า ถ้ากดค้างไว้และชาร์จนะครับ จะเพิ่มความแรงระหว่างที่ใช้ท่านี้ และจะได้รับการต้านทานการขัดจังหวะครับ skill EX ก็เหมือนกันครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยน เปลี่ยนแค่ชื่อ skill เฉยๆครับ ก็คือมันก็จะทำ damage ไฟไปข้างหน้า และสามารถขยายเวลาได้จากการกดค้าง และสามารถกดหลบระหว่างพ่นไฟได้ด้วยการกดทิศทางนะครับ จะได้รับการต้านทานการขัดจังหวะ และ damage ที่ได้รับจะลดลง 40% ต่างกันที่ว่าจะใช้ 1 หัวพ่นหรือ 2 หัวพ่นเท่านั้นครับ โดยที่การจะใช้ 1 หัวพ่นหรือ 2 หัวพ่นเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆเนี่ยมีการทำ combo มาก่อนกด skill EX ไหม ถ้าหากว่าเพื่อนๆมาถึงกด skill EX เลยเนี่ยจะใช้สเปรย์1หัวพ่นนะครับ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยมีการทำ combo มาก่อนที่จะกด skill EX เนี่ยเพื่อนๆก็จะใช้ 2 หัวพ่นนะครับ ในส่วนของ skill ต่อเนื่องแล้วก็ ulti เนี่ยจะมีการปรับให้ใช้ตัว Burnice ได้ลื่นไหลขึ้นนะครับ โดยที่ skill ต่อเนื่องเนี่ยจะทำ damage ไฟและหลังจากจบท่าเนี่ยถ้ากด skill EX ให้ทันจะต่อไปยังการใช้ skill แบบ 2 หัวพ่นโดยทันที และ skill ulti เนี่ย Burnice เขาก็จะโดดขึ้นไปบนอากาศครับทำ damage ไฟเป็นวงกว้าง และเมื่อกระโดดขึ้นไปเนี่ยจะเกิด support รวดเร็ว ถ้าหากว่าเรากด support รวดเร็วในระหว่างนั้นนะครับ จะขยายระยะเวลาการพ่นไฟ และจะฟื้นฟู 50 heat ให้กับ Burnice ครับ มาที่ประจำตัวของ Burnice ครับ เมื่อผู้สวมใส่ไม่ได้อยู่ในสนามจะฟื้นฟูพลังงาน 0.6 ต่อวิ หลังจากที่โจมตีด้วย skill EX และการโจมตี support จะเพิ่ม damage ให้กับผู้สวมใส่ 3.5 วิ ซ้อนได้ 10 ขั้น หมายความว่าผู้สวมใส่เนี่ยจะได้ damage เพิ่มขึ้น 35% นะครับ ในระยะเวลา 6 วิ และจะเกิดขึ้นได้ในทุก 0.3 วิ เมื่อไม่ได้อยู่ในสนามเนี่ยจะได้ผลเป็น 2 เท่า เมื่อเกิด buff ซ้ำจะ reset เวลา และถ้าหากว่ามีการซ้อนทับตั้งแต่ 5 ขั้นขึ้นไป จะได้ความชำนาญ Anomaly 60 แต้ม ตัวเนี้ยซ้อนทับไม่ได้นะครับ ความชำนาญ Anomaly เนี่ย 6 วินะครับ มาที่ทีมนะครับ ผมมองว่า Burnice เนี่ยน่าจะเล่นทีม Disorder ได้ดี และทำให้ทีม Disorder เนี่ยมันสมบูรณ์แบบสักที ซึ่งผมมองว่าเขาน่าจะเล่นกับตัวเกสได้ดี เกสเนี่ยก็แปะธาตุไว Burnice ก็แปะธาตุไว ถ้าหาก 2 ตัวนี้เล่นด้วยกัน แล้วเขาเป็นธาตุไฟกับธาตุไฟฟ้าไง มันจะสลับกันแปะ Disorder ได้ไง ผมมองว่ามันน่าจะ work นะครับ ในส่วนของทีมไฟผมก็มองว่าน่าจะ work นะครับ เพราะตัวของ Burnice เนี่ยเขาแปะไฟหรือแปะ burn ได้เร็วนะทำให้ศัตรูติด burn เพราะศัตรูติด burn ปุ๊บเราก็สลับตัว DPS ออกมาตี ซึ่งตัว Burnice ก็จะมี damage นอกสนามที่ค่อนข้างจะแรงเลย แล้วตัว damage นอกสนามของ Burnice เนี่ยยังช่วยสะสมค่าไฟ Attribute Anomaly ทำให้ศัตรูเนี่ยติด burn ได้ต่อเนื่องได้เรื่อยๆ ได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ ตรงนี้ผมมองว่าทีมไฟก็น่าจะ work แหละ คิดว่า work นะ มาที่สรุปข้อดีของ Caesar แล้วก็ Burnice นะครับ โดยที่มันก็ไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า concept ตัวละครเขาเนี่ยมันยังคงเดิมความสามารถเขามันก็ยังเป็นความสามารถแบบเดิม แต่แค่ว่าเปลี่ยนความสามารถบางอย่างไป หรือเพิ่มความสามารถบางอย่างเข้ามานะครับ โดยที่ Caesar เนี่ยเขา stun มอนได้ไว เพราะว่าเขาทำ Impact ประจำตัวของเขาอ่ะก็ยังเพิ่ม Impact อีก แล้วโล่ของเขาเนี่ยก็อยู่นานมากตั้ง 90 วินะครับ และโล่ของเขาเนี่ยมีการขัดจังหวะเยอะมาก โล่ของเขาเนี่ยยัง buff damage ให้ทีมอีก 1,000 แต้ม แล้วก็ตัวของ debuff ที่ความสามารถเพิ่มเติมของ Caesar เนี่ยยัง buff damage ให้กับทั้งทีมอีก 25% มัน buff ไปไหมเนี่ย buff เยอะมากเลย ยังไม่พอเขามี iframe เยอะด้วยนะ และสุดท้ายรวบมอนได้ โอ้โห แบบครบเครื่องมากสมแล้วที่เป็นหัวหน้ากลุ่ม Son of Calydon นะครับ แบบมันสุดอะผมมองว่า Caesar เนี่ยค่อนข้างจะสุดเลยมีประโยชน์เยอะสุดๆไปเลยนะครับ ก็คิดว่าเป็นตัวที่น่ากดมากๆเลยนะ 1 ตัวใครที่พอจะมีเพชรเหลือหรือหย่อนเพชรได้ผมมองว่าหย่อนไปเถอะครับ Caesar เนี่ยในส่วนของ Burnice เนี่ยมันค่อนข้างจะเฉพาะทางกว่า Caesar หน่อยนะครับ เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยค่อนข้างจะไปทางทีม Disorder ซึ่งตัว Disorder ตอนนี้ที่จะเล่นกับเขาแล้วผมคิดว่ามันเล่นดีเนี่ยยังมีแค่เกรสอยู่ตัวเดียวที่เขาจะสลับกันแปะไฟไฟฟ้าไฟไฟฟ้าได้นะ แล้วก็อีกทีมหนึ่งที่มองว่าจะโอเคก็คือทีมไฟ แต่ว่าตอนนี้เรายังมีแค่โซนเยอร์11 ใช่ไหมล่ะแต่นะถ้าหากว่าไลเตอร์เข้ามาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ แต่เท่าที่ทราบมาก็คือไลเตอร์เป็น DPS ธาตุไฟนะ อาจจะมาเล่นกับ Burnice ได้ใช่ไหมล่ะ แล้วก็ความสามารถของ Burnice เขานะครับ ข้อดีเนี่ยคือเขาทำ damage นอกสนามได้ทุก 1.5 วิ แล้วก็ damage นอกสนามเขาแรงมาก แล้วตัวของ Burnice เนี่ยเขาก็แปะไฟเก่ง แปะไฟไว ตัวเองจะอยู่ในสนามก็แปะไฟได้ จะอยู่นอกสนามก็แปะไฟได้อีกนะครับ เพราะว่าไอตัว Afterburn เขาเนี่ย เมื่อมันอยู่นอกสนามอ่ะ มันยังแปะไฟเพิ่มได้ แล้วก็มันจะแปะไฟไวขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยให้เพื่อนแปะไฟไวขึ้นไปอีกนะครับ แล้วผมมองว่า Burnice เนี่ย มันน่าจะทำให้ทีม Disorder สมบูรณ์ขึ้นได้นะครับ แล้วก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการอัปเดตการปรับสกิล Caesar แล้วก็ Burnice ครั้งล่าสุด ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วแหละ เพราะอีก 1 อาทิตย์เนี่ย Caesar ก็เข้าแล้วนะครับ คงไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วมั้ง <laughs> มั้งนะครับ ซึ่งถ้าหากว่ามีอะไรขัดตกบกพร่องหรือตกหล่นลงไปเนี่ยตัวผมก็ต้องขอโทษเอาไว้นะตรงนี้ก่อนด้วยนะครับ ซึ่งก่อนที่จะจากกันก็อยากรบกวนเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปของ SpaceUnicorn นะ ก็ช่วยกันกด Subscribe ให้กับ SpaceUnicorn เพื่อส่ง SpaceUnicorn ไปถึง 1,000 Subscribe ด้วยนะครับ ซึ่งตอนเนี้ยขาดอีกแค่ 400 กว่าซับเท่านั้นเองนะครับ ยังไงวันนี้ก็จากกันก่อนแค่นี้ครับ ลาแล้วครับ สวัสดีครับ